ผมจะมาสอนเทคนิคในการตีบอสแต่ละตัวครับน้องกระโดดน้องกระโดด เพื่อนตายทีละคนแล้วอุ้ยมันแผ่รังสีพระ ฮิวสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BaVinci นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Idle RPG สุดน่ารักนะครับและเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ GoGo Muffin ครับ GoGo Muffin เกม MMORPG ภาพ 3D น่ารักเข้าใจง่ายเล่นง่าย ออกแบบมาสำหรับผู้เล่นมือถือโดยเฉพาะครับ โดยเกมนี้พัฒนาโดยทีม RO Idle Polling นั่นเอง เกมนี้มีระบบที่หลากหลายครับ เป็นระบบที่เกม RPG พึงมี ไม่ว่าจะเป็นการลงดัน ตะลุยบอส สามารถเล่นด้วยมือของเราเองและ auto ได้ครับ และที่สำคัญเกมนี้แฟชั่นตาแตกมากๆ พบกับเกม Idle RPG ที่เล่นง่ายสนุกน่ารักครับ เล่นเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ GoGo Muffin ซึ่งเอาจริงๆเกมนี้ผมติดนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาสมมุติเรา login เข้ามาใช่ไหมผมเล่นแค่แป๊บเดียวเองภารกิจประจำวันนะแล้วผมก็ log out ออกนะครับแล้วก็ไปทำสิ่งต่างๆได้นะครับ ก็คือไม่กินเวลาชีวิตนะครับ อีกทั้งภาพมันยังน่ารักและเข้าใจง่าย สายฟรีอยู่รอดไหมคืออยู่รอดนะ แค่เล่นให้เป็นเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งผมเคยทำคลิปนะครับสอนนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆภายในเกมแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะ และวันนี้ที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคในการตีบอสแต่ละตัวครับ ซึ่งการตีบอสครับ เราสามารถกดไปที่ทดสอบ กดที่มิติลี้ลับครับ แล้วเลือกบอสตามเลเวลของเราได้เลยครับ โดยแต่ละวันครับเราจะมีจำนวนในการตีบอสที่จำกัดครับ ขึ้นอยู่กับ Energy หรือรูปสายฟ้าตรงนี้ครับที่เรามีนั่นเอง แล้วก็จริงอยู่นะครับว่าเกมนี้มันสามารถกด auto ได้นะครับ แต่การตีบอสอะคุณผู้ชมบอสแต่ละตัวนะ มันจะมี mechanic ต่างๆยิ่งเลเวลสูงนะครับ ยิ่งมี mechanic ที่ยากขึ้นนะครับ เราจะต้องเข้าใจ mechanic ของบอสแต่ละตัวนะครับ เพื่อให้เรานะฮะสามารถผ่านบอสแต่ละตัวไปได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นภาระของเพื่อนๆอ่ะเข้าใจไหมซึ่งในวันนี้ครับผมจะสอนเทคนิคนะครับในการผ่านบอสแต่ละตัวไปเลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าแค่ตีธรรมดาก็ผ่านแล้วครับ ซึ่งบอสตัวนี้ครับคือเงามืดโบราณหรือน้องโกเลมนั่นเอง โกเลมมันง่ายมากทุกคน คืออันนี้ผมลงมาแบกชาวบ้านเขานะ ก็คือ น่าจะทีเดียวมองเท่งเลย ถึงแม้ไม่มีคนแบกนะ ก็สามารถผ่านได้เดี๋ยวดูความเร็วในการเอาชนะนะครับ มันเร็วมากๆแบบ ชนะแกง่ายปะ <laughs> บอสตัวที่ 2 ครับ อดีตราชาผู้ทะเยอทะยานครับ ตัวนี้ครับใช้แค่ skill ขัดก็เพียงพอแล้วครับ ในอาชีพแต่ละอาชีพครับจะมี skill ขัดครับ โดยสามารถที่ skill ครับและดูว่า skill ไหนมีแถบที่เขียนว่าขัดจังหวะ โดยการขัดจังหวะ skill ของบอสครับ skill ที่สามารถขัดจังหวะได้จะเป็นสายลุ้งสายลุ้งแบบนี้ครับ ให้กดใช้ในจังหวะนั้นก็จะเป็นการขัดจังหวะการใช้ skill ของบอสครับ บอสตัวที่ 2 นี้ครับ ตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็ผ่านแล้วครับ บอสตัวที่ 3 ครับ สมบัติสะสมบนเรือ ตัวนี้ครับแท้งสำคัญมากๆครับ เพราะทีมจะตายเนื่องจากตัวนี้ครับ มันจะเป็นไททันวิปริตคุณผู้ชม คือมันจะไปตีตัวหลังครับ แทงต้องคอยใช้ skill ยั่วยุครับ feel ว่ามาตีฉันสิ ขัดจังหวะครับไม่ค่อยช่วยครับพอ stun เสร็จมันก็วิ่งมาตีตัวหลังต่อ ให้แทงยั่วยุไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับ ก็ผ่านบอสตัวนี้แล้ว มาเลยเจ้าโจร เจ้าโจรใจซาม ไหน อุ๊ย มันอ้วนมิจิอยู่ตรงนี้ ฮึ มา โลมันจะวิปริต อุ๊ย เอามันสร้างโล่ทำลายโล่ครับ เอาแล้ว มันจะวิปริตแล้ว เพื่อนๆระวังนะ แทงต้องยั่วยุนะ เดี๋ยวเพื่อนจะตายนะครับ นั่น <laughs> กระเด็นไปเลยนะถ้าดูกู เอาใหม่ เราลองใหม่ได้อยู่แล้ว อุ้ยมันดื่ม อุ้ยมันวิปริต อุ้ยมันมาตีตัวหลักแล้วหลบไป <laughs> เนี่ยแทงต้องยั่วยุนะ ไม่งั้นนะ เพื่อนแนวหลังคือตุยนะครับผม ไม่รอด มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เนี่ยแทงต้องยั่วยุตลอด อ้อมอ้อมอ้อม เน้นอ้อม ตายซะนางอ้วนมิจินางโอ้โอ้เห็นปะคือถ้าแทงไม่ยั่วยุอ่ะเขาก็จะตีนู่นตีนี่ แต่นี่คือผม อึดพอสมควรแล้วมันเลยไม่เป็นไรดีกระเด็น มาดิแน่จริงก็ตีมาเลย นี่ ตัวที่ 4 ครับ น้องปลาดุกหรือแผนพิชิตมหาสมุทรครับ ถือเป็นบอสตัวแรกครับที่ทำให้ผู้เล่นใหม่หัวร้อนกันสุดๆ แต่ถ้าเข้าใจหลักการก็ไม่ยากครับ อย่างแรกครับ DPS ครับ ให้แยกกันตีหนวดทั้งซ้ายและขวาครับ เพื่อให้บอสล้ม เมื่อบอสล้มครับ บอสจะไม่สามารถโจมตีได้ และเราจะทำ damage กับบอสได้แรงขึ้น 2 ครับ ต้องมี DPS 1 คนครับ คอยใช้ skill ขัดจังหวะครับ เลือก skill ที่มี skill ขัดจังหวะเข้ามาครับ ถ้าไม่ขัดเนี่ยจะโดน skill สายฟ้าแรงมากๆแบบ AOE และสุดท้ายครับ เป็น skill ของบอสครับที่เราขัดอะไรไม่ได้ครับ และทำให้ทุกคนล้มตายนั่นเองครับ ต้องพึ่งพระครับ ให้พระครับ เอา skill barrier เข้ามาครับ แจ้งไว้ก่อนครับ บางคนเนี่ยคิดว่า skill barrier ของพระครับ มันครอบคลุม area เฉพาะที่มันแสดงในภาพเท่านั้นเองครับ แต่จริงๆแล้วเมื่อกดใช้ skill ครับ เพื่อนๆจะได้รับ barrier ทั้งหมดครับ ให้พระครับใช้ barrier ตอนน้องปลาดุกครับ กระโจนเอาตัวกระแทกที่เรือครับ เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนก็ไม่ได้รับ damage one hit ตายแล้ว ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีหนวดขัดจังหวะ แล้วก็ให้พาใช้ skill barrier ครับ เพียงเท่านี้เราก็ผ่านแล้วครับ เพื่อนต้องตี ตี ผมแบกเองครับ ผมแบกเองครับ โอ้สายฟ้าสายฟ้าพิโรธสายฟ้าอู้น้องกระโดดน้องกระโดด น้องปลาดุกฟู โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเพื่อนต้องช่วยกันตีนะครับ เล็งที่หนวดเล็งที่หนวดไม่งั้นเราจะตายห่ากันหมด ถ้าเขาปล่อยสายฟ้าออกมาเนี่ยมันมีคนขัดจังหวะใช่ไหมโดนสายฟ้าใครไม่อึดนั่นนักธนูไปแล้ว คือถ้าใครไม่อึดก็คือตุยได้เลยนะ ฉันตีคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ได้เห็นดีกัน นี่ไงล้มมาแล้ว อ้าวอ้อ นั่นตายทีละคน เพื่อนตายทีละคนแล้วเรามีโอกาสใหม่เสมอ นี่ burst damage บุม เนี่ยแล้วนักธนูไม่ช่วยเลย ในการตีหนวดตายนะคะเดี๋ยวเขาจะปล่อยสายฟ้านั่นกระเด็นอีกแล้วนั่นตายรอบสองไม่มีวันเรียนรู้ จริงๆมันจะมี ระเบิดให้เรายิงด้วยนะครับแต่ต้องรอสักพักหนึ่งเราจะยิงตอนที่น้องล้มนะคุณผู้ชม ฟันฟันฟัน burst damage ไปเลยครับ บูม อ้าวแทงติด stun ช่วยกันยิงหน่อยไม่งั้นมันจะตายนะนั่นแทงตุยไปแล้วจะรอดไหมล่ะ เนี่ย สามัคคีคือพลังนะคุณผู้ชมไม่งั้นเราจะสิ้นชีวิตอ่ะอันนี้น่าจะผ่านนะครับคุณผู้ชมตัวที่5ครับหุบเขาลางร้ายหรือคุณลุงต้นไม้ครับตัวนี้เทคนิคผ่านไม่ยากครับต้องอาศัยความร่วมมือของแต่ละตำแหน่งครับ DPS ลุมตีลูกน้องให้ตายก่อนครับ1ตัวครับเพราะว่าลูกน้องจะระเบิดตัวเองครับพระให้เอา barrier มาใช้ตอน phase ของลูกน้องที่จะระเบิดตัวเองครับพอช่วงแรกๆครับเราสามารถลุมตีลูกน้องตายแค่ตัวเดียวครับแต่ถ้าเราตีลูกน้องไม่ตายสักตัวอันนี้ขิดแน่นอนครับผมต่อไปครับตัวบอสจะขึ้นข้อความใต้เลือดของบอสครับว่าอย่าใช้ skill ไม่งั้นจะโดน damage รุนแรงซึ่งถ้าเรายังใช้ skill ครับระหว่างสิ้นสุดข้อความนี้ครับคือตุยได้เลยครับจะโดน damage รุนแรงมากให้เอา skill ไปใช้กับตอนลูกน้องเกิดก็พอครับส่วนตัวพระครับนอกจากจะเอา barrier มาแล้วครับต้องเอาล้าง debuff มาครับเพราะบอสตัวนี้ทำให้ติดพิษได้เราเก็บ skill ล้าง debuff ไว้ล้างพิษของบอสได้ครับและสุดท้ายครับมี DPS 1คนครับใช้ skill ขังนั่นเองครับวันนี้เราจะมาพบกับคุณลุงต้นไม้ที่ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่นี่นะเหรอลุงต้นไม้ที่เขาล่ำลือ มาครับอันดับแรกตีลูกน้องให้มันยับไปก่อนเลย ตีให้ตาย ตีให้ตายนะครับนี่ตายไปหนึ่งแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ตีเพื่อนจะตายนะครับนั่น พระตายไปแล้ว <laughs> ไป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  นี่แล้วห้ามใช้ skill นะเราอันนี้ผมไม่ใช้ skill แล้วนะ นาง mage เขายังใช้ skill อยู่ดูนาง mage เขาจะตายนะ <laughs> ไม่ทันขาดคำ มันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับมันต้องดู mechanic บอสนะครับคุณผู้ชมตัวต่อไปครับตัวที่6ครับเส้นทอน้ำแข็งหรือเขตทุ่นระเบิดหรือเขตทุ่นระเบิดดินเยือกแข็งครับแทงให้ใช้ท่าปักธงครับลด damage หมู่ครับใช้ร่วมกับ barrier ของพระก็ได้ครับพระให้ใช้ท่าล้าง debuff ครับหลังบอสใช้ท่าโจมตีหมู่ซึ่ง skill นี้ชื่อแสงดาบผ่าพิภพนั่นเองครับให้ใช้ skill barrier ครับตอนลูกน้องบอสครับกระโดดใส่นั่นเองครับพอ damage จะรุนแรงมาก DPS ครับรอใช้ skill burst damage ให้กับลูกน้องครับถ้า burst damage ให้ลูกน้องตายก่อนกระโดดจะดีที่สุดครับอุ้ยพลังน้ำแข็งเอลซ่าเอลใจอะดิ ไม่คณามือ ไม่คณามือตีเข้าไปครับตีอุ้ยอุ้ยลูกน้อง เฮือ โอเคนะธนูกูตายไปแล้ว <laughs> เนี่ยพระไม่ใช้ barrier ทำลายเพื่อนฉันเหรอ โอ้ยแข็ง <laughs> ตัวแข็งช่วยด้วยตัวที่7ครับโกเลมน้ำแข็งหรือเหวลึกยูมีตัวนี้ถือว่าง่ายมากครับให้แทงไปยืนแยกครับรับ damage ครับเพราะในบอสตัวนี้ครับเราสามารถเดินสลับไปมาได้พระคอยดูสถานะน้ำแข็งครับถ้าเกจของ debuff ครับใกล้จะทำให้เพื่อนโดนแช่แข็งแล้วให้กด skill ล้าง debuff ครับและ DPS ครับใช้ skill ขัดแถบสายรุ้งครับอ่ะฉากเดิม สุดๆแต่ว่ามอนใหม่ไม่ใช่มอนบอสให้เกียรติด้วย แยกเดินแยกเพราะว่าแทงมันไม่เดินหนีอะดิทำไมอ่ะ จะไม่หลบอะไรกันเลยเหรอ เพื่อนอ่ะ โดน damage กันไปสุดฤทธิ์ อุ้ยเขาปล่อยลำแสงโอ้ยิงใส่ใคร แอนิเมชันเหมือนยิงไม่โดนแต่คือโดนตัวที่8ครับหนอนไฟหรือบ่ออาบน้ำกลางอบไอน้ำครับตัวนี้ไม่ยากครับแค่ต้องตีจุดอ่อนบอสให้ตายครับห้ามใช้ skill กับอย่างอื่นเลยครับและห้ามกด auto เด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเราตีจุดอ่อนบอสไม่ตายครับยังไงครับแทงครับ one hit kill ตายแน่นอนครับ โอ๊ย โอ๊ย มันต้องตีจุดอ่อนตีจุดอ่อน ทันมันอะ เพื่อนโดนสวบมันอะ โอเคทันอยู่ ทันอยู่ โอ้โหปล่อยลาวาขนาดนี้ถ้าเป็นของจริงคือตุยไปแล้วนะ <laughs> ตีจุดอ่อนเพื่อนไม่ช่วยจะตีจุดอ่อนเราจะตายกันหมดงำเห็นไหมล่ะ one hit โดนสวบไปแล้ว แทงกูไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยสุดปวดเหลือเกินไม่ ตัวที่ 9 ครับ มังกรไฟหรือหัวใจแห่งเอสราครับ ตัวนี้ผ่านด่านค่อนข้างง่ายครับ คล้ายการตีมังกรปกติเลย แทงยืนแยกครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยครับ รอ phase ถึงมังกรบินครับ ให้ทุกคนรอจังหวะที่มีสัญลักษณ์บนหัวครับ ให้ไปตามสัญลักษณ์นั้นครับ และให้วิ่งหลบครับ เวลามังกรพ่นไฟเป็นวงกลมครับ พระสามารถใช้ล้างเมื่อเพื่อนเจอสถานะเกราะแตกได้ ตัวนี้เหมือนจะอึดอย่างเดียวครับ แต่ mechanic ง่ายมาก ตีเข้าไป ตีเข้าไปจนกว่าจะเปลี่ยนร่าง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลบนะ ต้องหลบนะ เดี๋ยวจะตุย คือแล้วพระไม่ฮิวหน่อยเหรอ คือฮิวแล้วแต่ฮิวเบามากสุดๆ ฮิวแบบเหือดแห้งอ๋อ จะรอดไหมเนี่ย ฮะ พระจ๊ะ พระจ๊ะ เฮ้ย นักรบมังกร อุ้ยมันแผ่รังสี พระฮิว ทำดีๆนะจ๊ะ ฮึบ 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 ฮึบนี่ไง มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก ถ้าเราสามัคคีกันล่ะ เห็นปะ พระฮิวเราตีเราหลบ skill เบเบ มังกรก็แค่ตัวกี <laughs> นี่เป็นไง และตัวสุดท้ายครับ Thunderbird ครับ หรือส่วนลึกของดินแดนสั่นสะเทือนครับ ตัวนี้ครับให้ DPS 1 คนครับ เอา skill แท็บครับ ที่มีคำว่าสลายมาครับ เพราะสิ่งที่ทำให้ปาร์ตี้ตายครับของตัวนี้ก็คือ มันจะรวบรวมบอลสายฟ้าครับ และยิงสร้าง damage อย่างรุนแรงครับ แต่ถ้าเราใช้ skill สลายครับ บอลสายฟ้าจะหายไป ส่วนแทงค์ครับก็มีหน้าที่ยืนแยกเหมือนเคยครับ และคนในทีมครับก็คอยหลบ skill ของบอสครับตรงพื้นที่ไปเรื่อยๆครับอุ้ยนี่คือ Thunderbird ที่ล่ำลือ รอก่อนแกเจอแน่ รู้ไหม มาแล้ว อุ้ย สลาย นี่สลายบอลไฟฟ้าไปเลย มันต้องมีคนสลายหนึ่งคนนะไม่งั้นมันจะตายหมู่นะครับ คือบางคนเขาอด auto แล้วก็คาดหวังว่า อีกคนอื่นมันจะสลายให้ คือถ้าคนคิดแบบนี้นะครับ ตายหมู่แน่นอนนะครับ สลายเร็วๆ เดี๋ยวมันจะบึบบึบบึบนกจะสิ้นชีพแล้วครับ นกจะสิ้นชีพ นกจะสิ้นชีพ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ที่กำลังแบบ challenge กับการตีบอสแต่ละด่านไปนะครับผม ถ้าชื่นชอบกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือว่ากดติดตามนะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ครับ อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ